สวัสดีจ้า มื้อนี้มีเงินอยู่ 5 พาว 90 สิซื้อหยังได้แหน่ ไปเบิ่งกัน
I came from the shop.
ที่แรกการ์เด้นเซ็นเตอร์ มาเบิ่งดอกไม้ แต่ของอยากได้ก็คือบักกล้วยเนาะจ้ะ ต้นบักกล้วย โอ้ คือแพงแท้ ดาเลีย หลากสี แต่บ่มีกลิ่นเด้อจ้ะ บักหุ่งหน่วยละ 3 พาว บักม่วงหน่วยละพาว 50 กลับบ้านก่อน เดี๋ยวสิเสียเงินหลาย ข้างหน้านั่นเป็นทะเลเด้อจ้ะ บ้านเขาเจ้าส่วนมากสิอยู่เนินเขาเนาะจ้ะ เวลารถลงเนินก็สิตื่นเต้นนิดนึง แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มชินแล้วจ้ะ
I don't know if we can park.
ของที่ได้มื้อนี้ได้บักแตงโม บักอึ แล้วก็ไอศกรีมจ้ะ